ตื้อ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  ว่าได้ยินกี่เวอร์ชั่นเนี่ยก็ขนลุกทุกทีนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยเลยกันนะฮะสวัสดีชาวคอเป็นหนังคลิปนี้ผมจะมาคุยประเด็นรีวิวภาพยนตร์หนังเรื่อง Superman เรียกได้ว่าเป็นหนังฟอร์มใหญ่ประจำสัปดาห์นี้ที่ค่อนข้างร้อนแรงมากๆนะครับในโลกโซเชียลนะครับโดยดราม่าพากย์เสียงไทยของตัวเอกอย่าง Superman นี่แหละครับทำให้คนตื่นรู้การมาของ Superman คนใหม่คนนี้กันทั้งประเทศหนังเรื่องนี้นะครับเป็นการเปิดจักรวาลใหม่ DCU ครับจักรวาลหนัง DC ใหม่ของเจมส์กันครับผมเป็นอะไรที่แบบว่าบอกเลยนะครับแฟนๆ DC ให้ความหวังกับการมาทำของเจมส์กันอย่างแน่นอนรวมถึงผมด้วยมาพูดถึงประเด็นแรกกันเลยดีกว่านะครับมาพากย์ไทยก่อนเลยแล้วกันนะครับผมมีโอกาสได้ดูรอบพากย์ไทยนะครับที่บ้านผมเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดทางเลือกไม่มีมากนักเรียกได้ว่าไม่มีเลยดีกว่าหนังต่างประเทศอะยังไงก็พากย์ไทยตลอดนะครับเพราะว่ารอบซับเนี่ยไม่มีนะครับประเด็นนี้นี่ร้อนฉ่ามากๆนะครับกับเอมสันเพชรที่มาพากย์เป็นคลาร์กเคนต์หรือว่าตัวเอกของเรื่องนี่แหละครับโอ้โหดราม่าระดับชาติเลยนะคนด่ากันทั้งประเทศผมไม่เคยเห็นดราม่านี่ที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยนะล่าสุดที่ก่อนเอมหน้านี้ที่เอาดารามาพากย์ถ้าเอาแบบรุนแรงจริงๆก็น่าจะเป็นตอนบับเบิลบีหนังเมื่อปี 2018 เมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วนะครับที่เอาน้องปัน BNK48 มาพากย์โอ้โหตอนนั้นโดนถล่มกันยับมากๆเลยนะจำกันได้ไหมหลังจากนั้นก็ยาวเลยนะอาจจะมีอยู่บ้างแต่ไม่ถึงกับขนาดนี้ เพราะว่าอันนี้พากย์เป็นพระเอกด้วยไงแล้วเป็นความหวังใหม่ของจักรวาล DC โอ้โหมาล่อ Superman ก่อนเลยแล้วปล่อยเสียงแบบโอ้โหแบบตลกตลกมาเป็นการตลาดให้คนแบบด่ากันอย่างนั้นนะฮะมันก็เป็นอะไรที่แปลกดีสำหรับการตลาดของหนังเรื่องนี้เนาะถามเลยว่าเป็นยังไงสำหรับพากย์ไทยนะครับสำหรับผมเนี่ยเอาจริงผมไม่ได้เรื่องมากเลยนะพากย์ไทยเนี่ยพูดกันแบบตามบ้านๆเลยนะความดีเนี่ยมีนะอย่างหนึ่งคือได้ความสดใหม่ของเนื้อเสียงเพราะว่าเราไม่เคยได้ยินเสียงพระเอกคนไหนเป็นเสียงนี้ไงเสียงของคุณเอมเนี่ยดังนั้นเนี่ยเป็นเสียงที่สดใหม่สำหรับเนื้อเสียงเสียงของคุณเอมมันก็เลยกลายเป็นสดใหม่สดหูแปลกใหม่ดีเว้ยอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าพากย์ดีก็แบบโหคงดีไปเลยแต่ สรุปพากย์ไม่ดีอะดิ เข้าขั้นแย่เลยก็ว่าได้นะครับขออภัยด้วยละกันที่พูดแบบนั้นแล้วคนเนี่ยน่าจะเห็นเหมือนกันหมดนะครับฉากพูดธรรมดาเนี่ย ก็ยังพอไหวนะให้อารมณ์เหมือนพระเอกเป็นแบบอารมณ์เหมือนเป็นคนขี้เล่นน่ะผมไม่รู้ว่าตัวจริงพระเอกมันดูจริงจังไหมแต่ดูจริงจังนะแต่ว่าเสียงไทยมันทำให้ดูแบบคลาร์กเนี่ยมันดูเป็นขี้เล่นขี้เล่นแปลกๆเอาละช่วงแรกๆยังพอโอเคแต่หนังจะเริ่มมาหนักนะครับเมื่อมันจะมีฉากดราม่าฉากแรกที่ต้องคุยกับลูอิสเลนเราเห็นเลยครับว่าแผลในการพากย์เนี่ยของเอมเนี่ยโอ้โหเยอะมาก รู้เลยว่า โอ้ไม่น่ารอดเพราะว่าฉากนี้จะเป็นการที่ลูอิสเลนทำท่าเหมือนสัมภาษณ์ Superman ใช่ป่ะแล้วต้องคุยกันน่ะ แค่คุยกันธรรมดานะยังดูโทนแบบแปร่มแปร่มแปลกๆแล้วนะครับแล้วซีนต่อๆไปจะเหลืออะไรล่ะครับไม่เหลือครับด้วยการที่คลาร์กเคนต์เนี่ยมีทั้งโทนสูงโทนต่ำตลอดเรื่องเลยครับหรือมีซีนตะโกนหรือมีการเปล่งเสียงโอ้โห มึงคิดว่าจะรอดเหรอไม่รอดครับดูไปปวดหัวไปกู <laughs> ดูเป็นการพากย์ที่ฝืนมากๆเลยครับผมรู้ว่าทีมงานทีมคุม sound ทีมอะไรต่างๆเนี่ยน่าจะแบบโอ้ปวดหัวกับการ mix เสียงอย่างแน่นอนแต่ทำอะไรได้อะจะเปลี่ยนกลางคันก็ไม่ได้หรือเขาไม่ยอมเปลี่ยนหรืออะไรยังไงก็ไม่รู้ก็เลยจะต้องนั่นแหละ ภาคต่อไปยันจบก็เป็นอะไรที่ท้าทายคนดูอยู่เหมือนกันนะเพราะคุณจะต้องแยกอีกว่าความแย่ของเสียงตัวเอกเนี่ยกับความดีของตัวเรื่องเนี่ยมันคนละอย่างกันนะเว้ยอะไรเงี้ยมึงอย่ามารวมกันนะเอารวมกันนี่จบเลยนะ <laughs> แต่นะก็ต้องทนทนไปนะครับตัดเกรดคือผมว่าไม่ผ่านแต่ถ้าหนังเรื่องต่อๆไปที่จะมี Superman มาปรากฏตัวในจักรวาลนี้อีกแล้วคุณเอมพากย์อีกเนี่ยผมติดไหมผมไม่ติดนะเพราะว่าระหว่างนั้นนะผมว่าคุณเอมน่าจะมีเวลาไปพัฒนาในการพากย์ได้อีกแน่นอนแล้วก็น่าจะดีขึ้นนะครับส่วนที่พากย์แย่กว่านี้นะอันดับหนึ่งในใจตลอดกาลผมยังให้กรีนแลนเทิร์นนะตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าจะเป็นคุณแดนวรเวทเนี่ยมาพากย์เป็นพระเอกอ่ะ <laughs> โอ้โหอันนั้นนี่สุดจริงครับผมว่าขึ้นหิ้งเลยอ่ะถ้าใครทันนะสมัยนั้นนะแล้วก็อย่างว่านะครับคนเราต้องการความเนี้ยบนะใช่ไหมล่ะเวลาดูหนังอ่ะแล้วเอานักแสดงอ่ะที่ไม่เคยผ่านเวทีในการพากย์มาพากย์เงี้ยมันก็ต้อง มันไม่ใช่หนังหัดพากย์ใช่ไหมมันเป็นหนังแบบคนดูทั้งแบบประเทศอ่ะ คนเลยก็ด่านะครับก็นั่นแหละครับผมประเด็นแรกที่อยากจะพูดถึงนี่กูต้องมาคุยถึงเรื่องพากย์เสียงแล้วหรือวะเนี่ย แต่ถ้าถามว่าตัวละครอื่นเป็นยังไงก็ปกตินะก็นักพากย์มืออาชีพนี่แหละครับแต่จุดสังเกตคือให้สังเกตเวลา Superman คุยกับตัวละครอื่นน่ะมันจะอารมณ์โดดๆทันทีนั่นแหละจะรู้เลย ประเด็นที่2มาถึงความรู้สึกส่วนตัวว่าหนังเรื่องนี้เป็นยังไงครับ Superman ครับผมความหวังใหม่ของชาว DC ครับ ผมเป็นติ่ง DC ก็ได้กูยอมรับก็ได้แต่กูก็เป็นติ่งมาเวลนะกูชอบทั้งสองค่ายแหละเฮ้ยเปิดตัวสวยว่ะสำหรับผมนะครับคือผมชอบตรงนี้เว้ยผมชอบเนื้อเรื่องที่มันไม่ต้องมาเล่าแบบเดิมๆอ่ะที่แบบว่าเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนมันโดดมาแบบอยู่ในช่วงแบบถ้านับนะนี่คือภาค3ของ Superman เลยก็ว่าได้อะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนมันเกิดเรื่องราวมามากมายภาคหนึ่ง2ภาคแล้วอะแต่เนี่ยเจมส์กันเนี่ยแม่งเจ๋งนะเลือกที่จะเล่าแบบปึ๊บโดดมาแบบโอ้โห Superman นี่โด่งดังในโลกมนุษย์แล้วในโลกมนุษย์มี metahuman เยอะแล้วเล็กลูเทอร์นี่ไปถึงขั้นเต็มสูบของลูเทอร์คอปแล้วมีทีมงานมีทุนทรัพย์หรือมีเทคโนโลยีมีทรัพยากรมีความรู้มีความวิทยาศาสตร์เต็มขั้นแล้วที่จะมาต่อสู้กับ Superman นะครับมันเล่ามาถึงจุดนี้เลยอ่ะเฮ้ยคิดดูแล้วกันผมเลยรู้สึกเจ๋งมากเลยอ่ะแล้วในโลกก็มีฮีโร่หลายคนแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยทีม Justice Gang อะไรอย่างเงี้ยเนาะมีตัวร้ายที่มาให้ Superman อัดเยอะแยะไปหมดก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยเปิดซีนมาถึงซีนแรก Superman แพ้เลยเป็นการแพ้ครั้งแรกแพ้อะไรนะอันตาแมนเหรอแฮมเมอร์ผมโคตรชอบเลยที่มันเล่าอะไรนะ3 ศตวรรษก่อนหน้านี้ 3 ทศวรรษก่อนหน้านี้ 3 ปีก่อนหน้านี้ 3 นาทีก่อนหน้านี้ Superman แพ้เป็นครั้งแรกหาอะไรนั่นแหละไอ้เหี้ยโคตรชอบเลยเปิดมาแม่งก็เจ๋งแล้วว่ะมุกนี้นะฮะไม่ต้องไปทนดูแบบโอ้ย Superman หล่นลงมาจากยานอวกาศโดนพ่อจอนชาวไร่เก็บไปเลี้ยงค่อยๆโตมาเป็นนักข่าวต้องปลอมตัวอะไรอย่างงี้นะเรื่องนี้นี่รู้จักลูอิสเลนเลยลูอิสเลนรู้แล้วว่า Superman คือคลาร์กเคนต์เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วแถมการเดินเรื่องเนื้อหาเนี่ยก็เข้มข้นเลยนะมีการสอดใส่เรื่องการเมืองการปกครองเพราะว่าเล็กลูเทอร์ไปทำสัญญาลับๆกับผู้นำของ โบลิเวียอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสอดใส่ดราม่ามาเป็นระยะเอ้ยเข้มข้นนะที่ขาดไปไม่ได้เนี่ยของ DC ที่เป็นทีเด็ดเลยคือฉากแอคชั่นที่ทำได้ดีทุกฉากเลยว่ะคือผมนี่ขนลุกจริงๆกับการดูหนังฮีโร่ของ DC อ่ะแล้วเจมส์กันเนี่ยไม่ลดสเกลเลยนะแม้ว่าจะมาทำเรื่องแรกอ่ะมาถึงสเกลมันก็มันเลยอ่ะครับหลายๆฉากเป็นที่น่าจดจำมากๆนะครับในการต่อสู้ของ Superman นะครับที่ผมชอบมากๆเลยคือสู้กับไอ้ตัวที่เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะไคจูอ่ะที่มันตัวขยายใหญ่กลางเมืองอ่ะแล้วมีทีม Justice Gang มาช่วยอ่ะโอ้สนุกดีนะหาทางปราบไคจูตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือจะมีฉากที่ไคลแม็กเงี้ยสู้กับอัลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหดุเดือดจริงๆแล้วเจมส์กันก็ยังมีความเป็นเจมส์กันนะบางฉากเขาใส่ sound ใส่เพลงมาเนี่ยก็มีความขนลุกกับซีนนั้นได้ดีนะ entertain จริงๆครับหลายๆเรื่องเขาจะใช้เพลงเด่นๆแต่เรื่องนี้อาจจะยังไม่ได้แบบใส่เพลงจนเลอะมากแต่ sound ตื้อดื้อนั่นแหละโอ้โหขนลุกทุกฉากเลยว่ะ รู้งี้น่าจะให้เจมส์กันมาทำตั้งนานแล้วถ้ามาดีขนาดนี้นะแล้วเรื่องจะต่อไปอ่ะขอให้ดูกันดีๆแล้วกันนะ เปิดสวยมาแล้วไม่ต้องรื้อใหม่แล้วนะขอร้องถ้าให้คะแนนเนี่ยผมเนี่ยตัดเกรดเลยผมอาจจะชอบมากๆแต่อาจจะไม่ให้10เพราะว่าเหมือนมันยังแบบ มันยังไม่สุดในเรื่องของแอคชั่นนะมันยังแบบกักๆอีกหน่อยว่ะผมว่าเขาคงแบบเก็บไว้ใส่ภาคหน้าบ้างถ้าใส่ตรงนี้เลยให้มันสุดไปเลยเดี๋ยวอาจจะไปไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะมั้งผมให้9เต็ม10แล้วกันนะเรื่องนี้นะครับ Superman ตัดเรื่องเสียงพากย์นะอันนี้ไม่ได้รวมอะไรเกี่ยวกับเสียงพากย์เลยนะไม่เกี่ยวกันนะครับแต่ข้อเสียก็มีนะคนที่ดู Superman เรื่องแรกเนี่ยก็อาจจะแบบ งงๆหน่อยที่มันขึ้นมาแบบนี้เลยอ่ะอาจจะแบบงงๆว่าใครเป็นใครอะไรยังไงเนาะ มันไม่ได้เล่าแต่แรกไงอันเนี้ยหลายๆคนเนี่ยดูเรื่องแรกเลยเนี่ยน่าจะมีนะเด็กรุ่นใหม่อ่ะ ก็เป็นข้อเสียเล็กๆได้นะครับ 3 สิ่งที่ดีในหนังเรื่องนี้ต่อมาเนี่ยผมให้เลยคือนักแสดงเป็น Superman นี่แหละครับเดวิดคอเรนสเวตครับผมเรียกได้ว่าเปิดตัวมาเป็นคลาร์กเคนต์ได้แบบโอ้ยสมบูรณ์แบบเอามากๆเลยนะ คือแบบโอ้ยโคตรหล่อและโคตรเข้ากับชุด Superman เลยครับอันนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบแล้วก็ประทับใจมากคือตอนเฮนรี่แควิลเนี่ยก็เสียดายนะตอนที่เขาจะต้องแบบโบกมืออำลาจอกับบทของ Superman แต่ไม่คิดเลยว่านักแสดงคนใหม่มาถึงเรื่องแรกจะปังเลยอ่ะผมให้เลยนะผมว่าปังเลยนะลุกเลิกอะไรอย่างเงี้ยมันให้อารมณ์คล้ายๆ Superman คนก่อนหน้าเฮนรี่คาวิลด้วยนี่แหละกลับมาหล่อแบบสไตล์ Superman ของแท้เลยว่ะ โอ้หล่อและเท่ดีจริงๆนะครับ อีกคนนึงเลยครับลูอิสเลนครับ ขึ้นจอมาก นักแสดงชื่อราเชลบรอสนาฮานโคตรสวย ผมบอกเลยโคตรสวยแบบสวยขาวอะเข้ากันมากเลยอะคู่นี้เคมีกันได้ด้วยนะ คือแบบหล่อสวยเข้ากันแล้วมีความหวานโรแมนติกฉากไหนนี่คือทำเอาแบบโอ้โหหัวใจพองโตว่ะ ผมชอบมากเลยฉากจบฉากสุดท้ายอะที่เหมือนจะหลอกไปสัมภาษณ์กันแล้วแบบไปจูบกันแล้ว Superman ยกตัวลอยอะนะฮะ โอ้โหมันต้องอย่างนี้นะ แล้วคนอื่นๆก็อาจจะยังไม่ค่อยมีบทอะไรมากมาย แต่คนที่ชอบเลยอีกคนก็คือเล็กลูเทอร์นี่แหละครับนิโคลัสฮอลเป็นเล็กลูเทอร์ในแบบฉบับวัยรุ่น หนุ่มเลือดร้อนไฟแรง โอ้โห ไอ้เล็กลูเทอร์คนนี้น่าอิจฉามาก เปิดมาภาคแรกมึงมีทุกอย่างครบแล้วที่จะเล่นงาน Superman มีทั้งอุปกรณ์ มีทั้งทีมงาน มีทั้งตัวโกงตัวร้ายที่แบบพลังเหนือมนุษย์ metahuman คอยช่วยเหลือหลายตัว เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากๆเลยนะ เล็กลูเทอร์ก่อนหน้านี้มันยังไม่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ไงที่เราดูมาในหนังอะแต่อันนี้มันไปสุดทางแล้วอะแล้วก็แสดงได้ดีนะ ผมว่าผมชอบครับนิโคลัสฮอลคนที่แย่งซีนเนี่ย อีกคนนึงน่าจะเป็นนาธานฟิลเลียนนะมั้งที่แสดงเป็นกรีนแลนเทิร์นครับ ชื่อกายอะไรอะเอ้ย มันในฉบับกรีนแลนเทิร์นแบบเกรียนๆว่ะ คนนี้ไม่รู้ว่าหนังเดี่ยวกรีนแลนเทิร์นจะเป็นพระเอกอยู่ไหม หรือว่าจะเป็นกรีนแลนเทิร์นคนที่สองวะ อันนี้ผมไม่ได้ตามข่าวเลยจริงๆ แต่เห็นบทเนี่ยว่าจะอยู่ใน ทีวีซีรีส์ว่ะแลนเทิร์นน่าจะออกมาปรากฏตัวในปี 2026 นะ แล้วก็ใน Peacemaker ซีซั่น2 ก็จะมีบทด้วยนะ รอติดตามแล้วกันครับ เสียดายที่มาเป็นซีรีส์เฉยเลยเว้ย Lanterns ไม่เป็นหนังใหญ่ว่ะ เกรียนนี่นะ สร้างอาวุธจากแหวนเนี่ย โอ้โห มีทั้งชูนิ้วกลาง มีทั้งอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยเนาะ หลากหลายดีครับ ไอ้กาย โอ้ตัวละครเยอะนะ Superman เล่นดีกันหมด พวกแก๊ง Justice Gang เนี่ยชอบหมดเลย Hawkgirl อะไรอย่างเงี้ย Mister Terrific อะไรเงี้ยก็เด่นนะ ที่แบบเป็นตัวที่เก่งในเรื่องของ IT พวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ตัวร้ายก็มี Engineer อย่างเงี้ย ดูขึ้นจอดีหลาย ๆ ตัวนี่ casting มาดีนะ ฝั่งนักข่าวมีจิมมี่โอเซน ซีพูดถึงหมาหน่อยนะครับ หมาคริปโตครับ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แย่งซีนในเรื่องนี้มาก ๆ นะครับสำหรับหมาประจำตัวของ Superman ครับ คือออกมาเนี่ยหลาย ๆ ฉากเนี่ยทำเอาแบบทาสหมาเนี่ยกรี๊ดกราดเลยนะ น้องหมาคริปโตเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไอหมาตัวนี้มันมีพลังตั้งแต่ตอนไหนวะ ในหนังมันไม่ได้บอกด้วย หรือว่ามันมากับยานอวกาศที่พุ่งลงมาในโลกเลยวะ น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ อันนี้ก็ขอเล่าถึงที่อื่นด้วยแล้วกันว่า Superman เรื่องนี้มันจะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือคลาร์กเคนต์เนี่ยเหมือนมี 2 บ้านเนาะ นอกจากอยู่กับพ่อโจนาธานแล้วก็มาธาในสมอลวิลเนี่ยเขาเหมือนมีบ้านอยู่ในคริปตันอยู่ในแบบอาณาจักรของเขาเป็นแบบผลึกเป็นบ้านโผล่ขึ้นมาจากในน้ำอันนี้แม่งเป็นอะไรที่โอ้โหล้ำมากเลย แล้วมีหุ่นยนต์คอยดูแลอย่างงู้นอย่างเงี้ยเป็น number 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 นอกจากน้องหมาแม่งยังมีแบบเหมือนคนคอยดูแลอีกอะอารมณ์เปรียบเสมือนไอ้แบทแมนอะแบทแมนมีพ่อบ้านชื่ออันเฟรดใช่ไหม Superman ก็มีพ่อบ้านเป็นพวกหุ่นยนต์เนี่ย Superman บาดเจ็บมาเมื่อไหร่ก็จะพา Superman เนี่ยไปรักษาไปอาบแดดไปอะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ยโอ้โหมากับเทคโนโลยีเว้ย Superman ภาคอื่นมันมีไหมมียานมีแต่มันไม่ได้มาแบบนี้ไงเนาะมีแบบหุ่นยนต์ดูแลอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ใช่แฟน comic ใน comic มันเป็นอย่างงี้ไหมวะแล้วก็มันมาเฉลยตอนท้ายด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหมาคริปโตไม่ใช่ของคลาร์กเคนต์เว้ยเป็นของน้องคลาร์กเคนต์เป็นเหมือนตัวละครลับที่โผล่มาช่วงท้ายเลยนะอันนี้เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยมาแบบนี้เลยเหรอก็คือซูเปอร์เกิร์ลนะครับ นำแสดงโดยมิลลี่แอลค็อกโผล่มาแล้วก็มาแบบขอบคุณที่ดูแลคริปโตให้กับนางอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะ น่ารักดีอ่ะแล้วนางน่าจะเป็นสายตืดสายเมาอ่ะเมามาจากไหนก็ไม่รู้ <laughs> น่าจะมีบทบาทในภายภาคหน้าในจักรวาลนี้อย่างแน่นอนครับ 5 ในหนังเรื่องนี้เนี่ยขออัปเดตสถานการณ์หน่อยนะคริปโตไนท์ไม่มีแล้วบนโลกมนุษย์เว้ยแต่ก็เป็นจุดอ่อนของ Superman อยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เล็กลูเทอร์แม่งก็พยายามหาจุดอ่อนตรงเนี้ยมาเล่นงาน Superman จนได้นะ โดยมันจับเมตาฮิวแมนคนหนึ่งนะ ที่สามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้ให้ใช้แขนเนี่ยแปลงเป็นคริปโตไนท์ทำให้ Superman เนี่ยอ่อนแอ แม่งมันเอาลูกมาขู่ถ้าไม่ทำเนี่ยลูกจะตกอยู่ในอันตรายจะฆ่าลูกอะไรอย่างเงี้ยมันเลยต้องทำให้ Superman เนี่ยโหยวบเลยน่าสงสารเลยแบบโอ้โหเหมือนติดโรคติดพิษอะไรอย่างนี้เลยนะ คือ Superman แม้จะไร้เทียมทานแต่ถ้าโดนคริปโตไนท์ไปก็นั่นแหละครับลูกไก่ในกำมือเหมือนเดิมนะยังเป็นจุดอ่อน 6 ผมแม่งฮาฉากนี้มากเลยว่ะมีฉากหนึ่งนะครับที่ตัวละคร Peacemaker ครับที่เล่นในซีรีส์โดยจอห์นซีน่าเนี่ยมาออกรายการสัมภาษณ์เกี่ยวกับ Superman นะครับ ทำให้เหมือนดูแล้วเนี่ย Peacemaker ที่กำลังจะได้ดูซีซั่น2เนี่ยอยู่ในจักรวาลนี้เว้ยเจมส์กันก็แถเข้ามาได้เว้ยโคตรเจ๋งอะแต่ก็ไม่รู้นะเขาจะแถยังไงวะกูไม่รู้ว่าเจมส์กันจะแถยังไงเดี๋ยวรอดูดิเพราะอย่าลืมนะว่า Peacemaker เนี่ยมันเคยเจอแก๊ง Justice League แบบเต็มทีมแล้วนะตอนจบอะในซีรีส์อะ แล้วถ้าจะมาแถมาอยู่จักรวาลเดียวกันเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงไทม์ไลน์ไหนยังไงอะไรอ่ะหรือว่าจะเกี่ยวกันไหมหรืออะไรโอ้เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะยังไงที่งงคือ Superman เคยช่วยมึงไว้แต่มึงทำไมไปพูดไม่ดีกับ Superman ออกรายการอย่างนั้นก็ไม่รู้นะมันใช่คนเดียวกันไหมเนี่ยน่าสงสัยมากๆใครยังไม่เคยดูซีรีส์ Peacemaker ผมแนะนำนะผมแม่งให้10เต็มเลยโคตรชอบเลยซีซั่น2ขอให้ดีเหมือนเดิมแล้วกัน 7 พูดถึงขยี้ตัวร้ายในภาคนี้หน่อยนะครับ Last Boss เนี่ยจริงๆแล้วก็คือเล็กลูเทอร์นั่นแหละครับมันต้องการจะฆ่าแล้วก็กำจัด Superman นะในเหตุผลของหนัง Superman 2025 เนี่ยเราไม่รู้ว่า ที่เขาหัวโล้นหรือว่าผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยมันมีต้นกำเนิดเหมือนใน comic แบบต้นฉบับอะไรไหมแต่ที่มันต้องการฆ่า Superman เพราะมันอิจฉา Superman ที่ดึงแสงไปจากตัวมันเว้ยแสงความเป็นอัจฉริยะอะไรเงี้ยมันอุตส่าห์ทำได้ขนาดเนี้ยแสงยังไม่ส่งไปที่มันอีกแต่คนนี่กลับไปเชิดชูบูชา Superman ไอ้บ้าที่ไหนที่มาจากนอกโลกก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบเหมือนดาราเบอร์หนึ่งของโลกอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบอยากจะฆ่า Superman เว้ย สุดท้ายแม่งเล็กลูเทอร์โดนจับเนาะ หลังจากโดนแฉว่ามันไปติดต่อเจรจากับผู้นำของโบลิเวียไว้อะไรอย่างงู้นอย่างเงี้ย ไม่รู้จะมีบทอีกไหมนะครับแต่เล่นได้สุดดีนะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไอตัวที่ชนะ Superman เนี่ยแม่งก็มาเฉลยว่าคือร่างโคลนของ Superman อันนี้ก็พีคดีนะว่าแล้วทำไมถึงสู้กับ Superman ได้สูสีขนาดนั้นนะ อัลตร้าแมนอะแฮมเมอร์อะ โอ้โห ร่างหน้าตานี่เหมือน Superman ชัดเจนเลยแต่ใส่ชุดสีดำโดนถอดหน้ากากออกมาแล้วก็มีฉากไคลแม็กซ์สู้กันดุเดือดเผ็ดมันตอนหลังเนี่ยเข้าไปในหลุมดำ อันนี้มันดีนะไอตอนใส่หน้ากากไอแฮมเมอร์นึกถึงแบ็กนัวในเรื่องไอ้นี่เลยอะ The Boys เลยว่ะนิ่งๆไม่พูดไม่จาว่าแล้วมันฟังคำสั่งเล็กลูเทอร์อย่างเดียว จำทฤษฎีใน The Boys ได้ไหมว่าแบ็กนัวเนี่ยแม่งน่าจะเป็น คล้ายๆกับโฮมแลนเดอร์ร่างโคลนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยมุกนี้เลยนะ ก็เลยกลายเป็นว่าเจมส์กันเนี่ยเหมือนชูว่าตอนเนี้ย Superman คือที่สุดของ metahuman ที่อยู่บนโลกใบนี้เลยนะมันให้อารมณ์นั้นจริงๆนะเพราะว่าไอเนี่ยตัวที่สู้สูสีนี่คือตัวโคลนนะเนี่ย ถ้าจะเป็นศัตรูคนต่อไปเนี่ยแม่งจะเป็นใครวะเนี่ยน่าสนใจว่ะอันนี้ให้อารมณ์นั้นเลยอะปาดพูดถึงประเด็นเรื่องคลิปที่คลาร์กเคนเนี่ยเอาไว้เปิดดูพ่อแม่ ตอนยามเหงาหรือว่ายามผ่อนคลายอะไรหน่อยแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ขาดหายไปที่หุ่นยนต์เนี่ยไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้อะแต่ว่าไอ้ เล็กลูเทอร์ให้ The Engineer กู้ขึ้นมาได้เฉย สรุปแล้วแม่งเป็นคลิปจริงไหมอะที่พ่อแม่สั่งให้ Superman คลาร์กเคนเนี่ยทำแบบนั้นน่ะที่โลกอะหรือเป็นการแต่งขึ้นมาหรือเป็นการ make ขึ้นมาให้คน แบบเข้าใจ Superman ผิดวะโอ้โห ดูจากคำสั่งแล้วน่ากลัวดีว่ะดูมันโคตรบิดเบี้ยวจากคำสั่งตอนแรกเลยเนาะที่แบบให้คลาร์กเคนเนี่ย ดูแลมนุษย์ ให้แบบอยู่อย่างสงบสุขแต่อันนี้แบบให้ปกครองมนุษย์ โดยใช้ความกลัวใครขัดขืนให้ฆ่าอะไรอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะอารมณ์ประมาณนี้นะถ้าที่จำได้แต่จำรายละเอียดได้ไม่หมดอ่ะแม่สั่งอ่ะยังโหดอ่ะแต่ดูแล้วน่าจะดัดแปลงป่ะไอ้เล็กลูเทอร์เนี่ยกวนตีนหรือเป็นคลิปจริงหรืออะไรไงวะเพื่อนๆคิดว่าไง เพิ่งรู้นะว่าพ่อ Superman เป็นแบรดลีย์คูเปอร์ด้วย <laughs> เห็นเป็นแบบโฮโลแกรม 9 ประเด็นสุดท้ายครับ end credit และกัน End credit มี 2 ตัวแต่ไม่มีหาอะไรเลยทั้งคู่นะครับ ไม่ต้องไปจิ้นว่าจะมีเรื่องอื่นต่อจากนี้หรืออะไรยังไงเลย End credit ตัวแรกคือฉากที่ Superman นั่งกับน้องหมาคริปโต ดูโลกจากดาวนอกโลกนะครับ นั่งดูเพลินๆลูบหัวกัน End credit ที่2เนี่ยเป็นฉากที่ Superman เนี่ยมาดูรอยแยกที่ตึกครับ หลังจากปิดรอยแยกประตูมิติได้สำเร็จนะครับ เหมือนมาแอบบ่นๆเทอริฟิกอะว่าเอ้ยทำไมทำตึกไม่ตรงกันอะไรเงี้ยไม่เถียงกันแค่นี้เอง ไม่ได้มีอะไรกันเลยครับ แต่ดูแล้วเนี่ย Justice League เนี่ยน่าจะรวมกันไม่ยากนะ เพราะว่าตอนนี้ Justice Gang มาแล้วไง แค่เปลี่ยนเป็นลีกแค่นั้นเองแล้วก็รวบรวมฮีโร่ โอ้โห แต่ว่าแบทแมนอะไรเงี้ยจะมาไงวะนึกไม่ออกเหมือนกันวะ โลกเนี่ยปกครองด้วย metahuman เยอะกันขนาดนี้ แต่ภาคแรกมาถึงเนี่ยก็เล่นเหมือนเรื่องประเด็นจักรวาลเลยเหมือนกันนะ ไอ้ Pocket Universe อะไรอะที่มีการแบบโอ้โหจักรวาลจะฉีกเฉิกอะแล้วแบบมีการไปจักรวาลอื่นอะไรได้เลยอะถ้าสมมติในอนาคตจะเล่น multiverse คล้ายๆ MCU ก็ได้นะ แต่คงจะไม่เร็วๆนี้นะ อย่าไปเล่นเลย ไปให้ดีๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยววุ่นวายยุ่งเหยิงเหมือน MCU ที่ตอนนี้ขาลงเลยไปเล่น multiverse อะ เรียบร้อยเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย เป็นการบ่นแบบประเด็นขำๆนะสำหรับผม เอามาพูดเป็นข้อเป็นข้อตามสไตล์นะครับ ใครมีอะไรอยากเสริมอยากเพิ่มเติม ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูได้นะครับ คิดเห็นกันอย่างไรให้กี่คะแนนเนี่ย คอมเมนต์กันเข้ามาจัดเต็มได้เลยครับ ไว้เจอกันใหม่กับรีวิวหนังเรื่องหน้าครับ บ๊ายบาย